สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ และสมาชิกทุกๆท่าน สำหรับคลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ผมจะ เสนอแล้วก็พูดให้ท่านฟัง ก็คือเกี่ยวกับรถมือสองนะครับต่อไปเราก็จะ นำเสนอเกือบเกือบทุกยี่ห้อทุกรถทุกคันนะครับ นำเสนอเพื่อ เป็นความรู้สำหรับท่านที่จะซื้อรถมือสองนะครับสำหรับรถมือสองนะครับที่ว่าผมจะ เรานำมาจะนำมาพูดมาคุยกันครับเพราะว่าในยุคนี้ครับเราหาเลือก ซื้อรถมือสองที่ ราคาถูกๆแล้วก็ ใช้ดีเราก็แนะนำกันครับ ส่วนใหญ่ เขาจะแนะนำในด้านข้อดีบ้างแต่เราเอาทั้งทุกมุมมองนะครับ แล้วก็ หากเพื่อนๆคนที่เคยใช้หรือเคย ใช้แล้วก็มีปัญหาอะไรก็เชิญคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ เพื่อเป็น ความรู้ กับ เพื่อนๆสมาชิกทุกคนที่จะซื้อรถนะครับ ช่องนี้ก็เป็นสื่อกลางให้กับทุกท่านนะครับ ที่เล่นรถมือสองเรือเลือกซื้อรถมือสอง แบบที่ว่า เราเอาแนะนำให้ผู้บริโภคกัน ว่าสิ่งไหนดีเราก็มาแนะนำกันอะไรอะไรตรงไหนเสีย รถรุ่นนี้ก็นี้ไม่ได้เกี่ยวกับ บริษัทนะครับไม่ได้เกี่ยวกันเราไม่ได้พาดพิงถึงบริษัทอะไร แต่เราก็มาแนะนำกันในเชิงผู้บริโภคครับเราว่า เป็นสื่อกลางกัน เราคุยกันเรื่องรถนะครับ ต่อไปนี้ก็ผมจะเสนอเรื่อง ราคาเหมือนอย่างรถ fortuner ครับช่วงนี้ก็ ราคาดีครับคนที่ แต่เล่นมือสองตั้งแต่ปี สองพันห้า ขึ้นมานะครับ ก็ค่อนข้างจะราคาอยู่สองกว่ากว่าสามถึงสี่แสนสามแสนสี่แสนเนี่ยแหละครับ สี่แสนสามแสนสี่แสนก็ค่อนข้างจะดีแล้วครับ ผมก็มีคอมเมนต์จาก ที่เขาว่าเลือกรถ fortuner มือสองรุ่นไหนดีนะครับผมก็ มี คอมเมนต์หรือว่ามีความคิดเห็นของคนอื่นที่ผมจะ บรรยายเล่าพูดเล่าให้ท่านฟังนะครับ เขาบอกว่า เขาเคยใช้รุ่น สองจุดห้า แล้วก็ ออโต้ห้า ห้า สปีดปีสิบสองนะครับ รุ่นครบห้าสิบปีเขาบอกว่าพ่อเขาซื้อป้ายแดงมาเลย แล้วก็ เท่าที่จำได้มันต่างจาก สองจุดห้า จี ตรงที่เกียร์ห้า สปีดและเป็น วี เอ็น Turbo แล้วนะครับ อันนี้ก็บอกแต่ปัจจุบันขายไปแล้วนะครับเพราะว่า เขาก็ไปจับ สามจุดศูนย์ ที อาร์ ดี รุ่นสุดท้ายแล้วก็มันตกรุ่นมากเมื่อ สองปีที่แล้ว ส่วนถ้าแนะนำก็บอกว่าถ้าเล่นรุ่นไหนก็บอกถ้างบถึงแล้วก็เล่นมือสองก็หารุ่น top ก็บอกว่างี้ครับ ที่ดีที่สุด จากที่เขาเคยขับมาทั้งสองคันก็บอกว่าอยู่ในเมืองเนี่ย สองจุดห้า เนี่ยเขาว่าประหยัดก็คือน่าจะเป็นเครื่อง สองจุดห้า ของโซล่านะครับ ประหยัดกว่านิดหน่อยแต่เดิม เดินทางไกล สามจุดศูนย์ เนี่ยมีกำลังเครื่อง สามพัน จะมีกำลังใช้เยอะกว่า แต่ Fortuner และ โฟร์วินนะครับ โฟร์วินด้วย คือมันจะ ช่วยในเรื่องของช่วงล่าง ช่วงล่างที่ไม่ไม่ค่อยดีของ Fortuner เขาบอก รุ่นนี้ใช้ได้ดีทีเดียวเลยครับก็บอกว่านะครับรุ่นโฟร์วินนะครับ พอดีมีความมีความมั่นใจขึ้น เมื่อเครื่องมีพลังแรงดีแล้วอัตราเร่งเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้เด่นมากแต่แรงบิดในในช่วงระยะเร่งแซง หรือ ส่งขึ้นทางชันมันเหลือเฟือ เดินทางไกลไม่ต้องเค้นทัศนวิสัยดีทนทานใช้ได้ไม่ต้องถนอมมากสมบุกสมบันเต็มที่นะครับเขาบอกอันนี้ครับ แล้วก็เขาบอกเขาต้องขาย สองจุดห้า ไปเพราะว่า เข้าโค้งธรรมดาในซอยแถวบ้านมันช้า แต่ ตรงหัวโค้ง อ๋อนี่ก็ล้างพื้นเจิงนองก็บอกเต็มถนนรถเลยไหลธรรมดาก็บอก ท้ายก็สไลด์ครับ หลังจากที่ หมดความมั่นใจเขาก็ เขาบอกช่วงล่างไม่ค่อยดีแต่ขับ ขับสองด้วย ก็เลยออก เขาขายออกไปแล้วเขาบอกว่าอย่างนั้น ขายทิ้งให้ญาติไปเอาถอยเอา ที อาร์ ดี ตัว top มา ก็ ทำให้โช้คแต่งทำโช้คนิดหน่อยก็ทำเหล็กใส่กล่องดันยกอะไรเขาบอกก็ดีเขาบอกว่าใช้ดีอันนี้เนี่ยผมมีความคิดเห็นมาให้ท่านอันครับแค่นี้ แล้วสำหรับ ท่านสมาชิกที่ มีความคิดเห็นที่ดีๆเราก็มาแชร์กันแล้วก็มาคุยกันต่อไปก็จะมี เรื่องรถมาลงทุกวันแล้วก็ทุกยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อไหนดีอะไรดีเราก็มาแนะนำกันเราคุยกันในเรื่องของผู้บริโภคนะครับไม่ได้เกี่ยวกับ ทางร้านหรือเกี่ยวกับกับอะไรนะครับเพราะว่าเรา เพื่อคนเพื่อเพื่อที่ สมาชิกที่ที่ที่มาดูเนี่ยที่มาดูในช่วงนี้แล้วก็เกิดความมั่นใจและนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์กับท่านนะครับเพื่อสังคมครับเราทำ ช่องนี้ขึ้นมานะครับ อ่านี่ผมก็อ่า Fortuner ผมก็เอาไม้ดูราคาสามกว่านะครับสามประมาณสามกว่าสองกว่านะครับก็สภาพดีนะครับช่วงนี้ผมไม่ได้ขายครับแต่คือผมแนะนำ แนะนำให้ท่านสมาชิกว่าช่วงนี้คนใครที่สนใจรถรุ่นนี้รุ่นโตๆที่ว่าพอขับรุ่นรุ่น ที่ว่า ใครเคยชอบไว้แต่ออกแรกๆก็ราคาเยอะเป็นล้านๆเราก็เลย บางคนไม่ กำลังไม่ถึงนะครับเพราะช่วงนี้ เล่นกันได้นะครับ Fortuner ก็เลือกกันได้นะครับราคาก็ไม่แพง ก็ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับวิดีโอและก็คลิปต่อไปเนี่ยผมก็ จะมีอะไรมานำเสนอเรื่อยๆฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามกันแล้วเราก็จะนำเสนอสิ่งดีๆแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าใครมี ข้อมูลอะไรดีๆหรือเกี่ยวกับรถกับอะไรก็มาคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ สำหรับ อันนี้ก็ขอบคุณครับ ครับอีกนิดหนึ่งก็คือ อขอบคุณสำหรับภาพนี้ครับภาพจาก one two car นะครับคืออผมนำภาพมาก็ขอให้เครดิตเขาด้วยนะครับขอบคุณครับ